วิธีคัดลอกลิงก์นะครับ เป็นลิงก์แนะนำเอาไว้ให้คน สมัครติดตั้งแอปมานะครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้แนะนำนะครับ ก็ให้เราล็อกอินเข้าระบบ Droprich มานะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนิดนึงนะครับ มันจะเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงที่เป็น QR code ของฉันนะครับ ตรงที่บอกว่ารหัสของฉันคือ แล้วก็มีตัวเลขเนี่ยนะครับ แล้วก็เห็นคำว่าคัดลอกลิงก์ไหมครับ ตรงนี้ เนี่ยคัดลอกลิงก์เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่าคัดลอกแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเราสลับไปที่ Facebook นะครับ แตะค้างไว้แล้วก็กดวาง ก็จะเป็นลิงก์แนะนำเลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีคัดลอกลิงก์ง่ายๆนะครับของ Droprich นะครับ แต่ถ้าจะเอาลิงก์ที่เป็น sales page นะครับ ลิงก์ sales page จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าลิงก์ sales page ที่อธิบายข้อมูลงานนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งต้องลงทะเบียนมาขอรับก่อนนะครับ ก็ทักผมมาได้ที่ Line ID @ekstepsa นะครับ ตรงนี้นะครับ ลิงก์ sales page จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีอธิบายข้อมูลนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้เป็น Line ผมนะครับ แอดไลน์มาได้เลย เนี่ยนะครับ @ekstepsa นะครับ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดแชทมาได้เลยนะครับ